สวัสดีครับพบกับรายการ 10 นาทีเจาะทิศทางทองคำสัปดาห์หน้านะครับวันนี้ท่านผู้ฟังอยู่กับผมพีพีรพงษ์และเช่นเคยครับเราจะมาวิเคราะห์ภาพรวมราคาทองไทยและราคาทองคำโลกกันครับว่าสัปดาห์หน้ามีปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำบ้างนะครับมุมมองเทคนิคมองอย่างไรปัจจัยอะไรที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำนะครับหากท่านผู้ฟังพร้อมกันแล้วก็รับชมรับติดตามกันได้เลยครับ ครับก่อนอื่นเลยมาดูในส่วนของความเคลื่อนไหวของราคาทองโลกและราคาทองไทยกันก่อนนะครับภาพรวมราคาทองโลกตอนนี้ถือว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบไซด์เวย์นะครับ 2,605 นะครับถึง 2,665 นะครับแล้วก็รอเลือกทิศทางครับว่าจะเบรกข้างใดข้างหนึ่งนะครับจะขึ้นหรือจะลงต่อนั่นเองนะครับล่าสุดเนี่ยในส่วนของราคาทองโลกนะครับในวันศุกร์นะครับวันที่6เดือนธันวาคมนะครับราคาทองคำโลกเนี่ยเปิดตลาดอยู่ที่ประมาณ 2,631 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับระหว่างวันเนี่ยก็ไปทำโลต่ำสุดอยู่แถวๆประมาณ 2,613 นะครับก่อนที่จะปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 2,640 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของราคาทองล่าสุดครับช่วงบ่าย 3 โมงในส่วนของราคาทองไทยทั้งสัปดาห์ถือว่ามีแนวโน้มปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องเลยตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของต้นสัปดาห์เนี่ยนะครับราคาทองไทยยังเคลื่อนไหวอยู่แถวแถว 43,000 นะครับตอนนี้นะครับก็กลับมาเคลื่อนไหวแถวราวประมาณ 42,500 บาทแล้วนะครับในส่วนของราคาทองไทยถือว่าราคาทองไทยนะครับได้เผชิญกับอิทธิพลทั้งราคาทองคำโลกที่ปรับตัวย่อนะครับแล้วก็ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับที่แข็งค่านะครับไปแตะ34 บาทแล้วนะครับถือว่าในส่วนของทองไทยเนี่ยนะครับโดนเผชิญทั้งปัจจัยทั้ง2เลยนะครับทำให้ราคาทองไทยเนี่ยปรับตัวลดลงจนล่าสุดตอนนี้นะครับในส่วนของราคาสมาคมค้าทองคำเนี่ยราคาทองคำแท่ง 96.5 น้ำหนัก 1 บาทครับขายออกอยู่ที่ประมาณ 42,500 บาทขณะที่ในส่วนของราคาทองออสลิดครับขายออกอยู่ที่ 42,464 บาทนี่ก็คือภาพรวมความเคลื่อนไหวของราคาทองคำโลกและราคาทองไทยล่าสุดครับ มาต่อที่ในส่วนของข่าวสารราคาทองคำกันต่อเลยนะครับเมื่อวานนะครับวันพฤหัสนะครับราคาทองโลกก็ปิดที่ระดับ 2,631 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับแล้วก็วันนี้เองครับราคาทองคำหลังจากเปิดตลาดมาก็ไปทำโลต่ำสุดแถวๆ 2,613 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับหลังตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับดีดตัวขึ้นนั่นเองนะครับผมนอกจากนี้เองครับเมื่อประมาณกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับคุณเจอโรม พาเวลประธานเฟดนะครับได้กล่าวสุนทรพจน์ในงานเสวนา New York Times DealBook นะครับว่าเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐเนี่ยในขณะนี้ยังมีความแข็งแกร่งอยู่มากนะครับแล้วก็ พร้อมส่งสัญญาณถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยอย่างค่อยเป็นค่อยไปในอนาคตนั่นหมายความว่าโอกาสในการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับมีน้อยลงนั่นเองนะครับเลยทำให้ภาพรวมตลาดทองโดนกดหมดเลยนะครับผมนะฮะอีกทั้งในส่วนของสงครามในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือรัสเซียกับยูเครนตอนนี้นะครับก็ยังคงมองว่ายังไม่มีการยกระดับความรุนแรงนะครับหรือความน่ากังวลที่ปรับตัวสูงขึ้นเลยทำให้ภาพรวมราคาทองโลกก็ยังขาดปัจจัยบวกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับตลาดนะครับจะคง จับตาในส่วนของการจ้างงานนอกภาคการเกษตรของฝั่งสหรัฐครับซึ่งคืนนี้เองนะครับหากตัวเลขการจ้างงานเนี่ยออกมาต่ำนะครับผมนะอีกทั้งในส่วนของอัตราการว่างงานเนี่ยที่ปรับตัวสูงขึ้นนะครับอาจจะทำให้ผู้เล่นในตลาดนะครับเพิ่มโอกาสที่เฟดเนี่ยจะเดินหน้าลดอัตราดอกเบี้ยนี้ได้นะครับในการประชุมเฟดในแถวๆวันที่ 18-19 ธันวาคมนี้นะครับซึ่งภาพรวมดังกล่าวนะครับจะทำให้ในส่วนของดอลลาร์และ bond yield นะครับปรับตัวย่อนะครับจะหนุนทำให้ในส่วนของทั้งราคาทองคำและเงินบาทนะครับมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับตรงนี้นะครับจะทำให้ราคาทองเป็นบวกนะครับแต่กลับกันเลยนะครับหากยอดการจ้างงานของฝั่งสหรัฐเนี่ยออกมาดีสุดๆนะครับอัตราการว่างงานน้อยเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ตลาดลดโอกาสที่เฟดจะเดินหน้าลดอัตราดอกเบี้ยได้นะครับซึ่งตรงนี้เองจะทำให้ภาพรวมเงินดอลลาร์และ bond yield เนี่ยนะครับมีโอกาส rebound ปรับตัวสูงขึ้นและจะกดดันในส่วนของราคาทองคำในค่ำคืนนี้ได้นะครับแต่ที่สำคัญเลยตอนนี้นะครับตลาดคาดการไว้ว่านะครับตัวเลขการจ้างงานเนี่ยจะออกมาดีครับซึ่งนะครับที่เหลือเนี่ยเราต้องมาติดตามกันครับในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งว่าจะดีตามตลาดคาดการไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับเป็นไปตามตลาดคาดการหรือเปล่านะครับถ้าออกมาดีเลยนะครับตัวเลขการจ้างงานออกมาดีเลยนะครับจะทำให้ผู้เล่นตลาดนะครับมองว่าเฟดน่าจะลดอัตราดอกเบี้ยน้อยกว่าที่ตลาดคาดไว้นั่นเองก็จะทำให้ในส่วนของราคาทองอาจปรับตัวย่อลงมาได้บ้างนะครับแต่กลับกันนะหากตัวเลขออกมาแย่สุดๆเลยนะครับแน่นอนเปอร์เซ็นต์การลดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะกลับเพิ่มสูงขึ้นนะครับตรงนี้จะทำให้ราคาทองคำเป็นบวกในค่ำคืนนี้นะครับในส่วนของปัจจัยลบต่อทองนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าในเรื่องของสงครามสงบนะครับเฟดมินนะครับหรือการถ้อยแถลงของคุณเจอโรมพาเวลก็ยังบอกว่าเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐแข็งแกร่งอยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนโยบายคุณทรัมป์นะครับผมนะฮะก็จะสะท้อนทำให้ในส่วนของเงินเฟ้อนะครับผมมีโอกาสปรับตัวขึ้นสูงได้นะครับของฝั่งสหรัฐและก็อาจจะทำให้เฟดลดอัตราดอกเบี้ยช้าลงนะครับต้องมาจับกันตากันดูอีกทีในช่วงของปีหน้านะครับปัจจัยบวกทองมีอะไรบ้างแน่นอนครับตอนนี้นะครับไม่ว่าอย่างไรหรืออย่างไรก็ตามนะครับตลาดยังคงเชื่อมั่นว่าเฟดน่าจะลดดอกเบี้ยนะครับในเดือนนี้อีก 25 basis point หรือประมาณ 0.25% มากถึง 70% นั่นเองนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในระดับสูงอยู่ที่มีความเชื่อมั่นแบบนี้นะครับแล้วก็เงินเฟ้อโลกอย่าลืมนะว่า ถ้าสินค้านะครับของฝั่งสหรัฐสูงขึ้นนะครับเงินเฟ้อโลกก็ต้องสูงขึ้นตาม ดังนั้นธนาคารกลางของแต่ละประเทศนะครับยังคงต้องตุนทองในฐานะทุนสำรองเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ key นะครับปัญหาซุกใต้พรมนะครับอย่างที่บอกครับว่าปัจจุบันหนี้สาธารณะของฝั่งสหรัฐเนี่ยมีสูงขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมนะซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเป็นปัจจัยนะครับที่อาจจะมีการพูดถึงนะครับผมนะฮะในระยะต่อไปนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็นปัญหาซุกใต้พรมอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับสำหรับหนี้ของฝั่งสหรัฐนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐสัปดาห์หน้าจะต้องโฟกัสอะไรบ้างนะครับวันที่ 11 วันที่ 12 จะมี 2 ตัวเลขหลักๆนะครับก็จะมีในส่วนของ Core CPI นะครับแล้วก็ Core PPI นะครับแล้วก็ตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์ของฝั่งสหรัฐครับที่จะมีการประกาศอยู่ในช่วงเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะครับตั้งแต่วันที่ 11 ธันวาคมถึง 12 ธันวาคมนั่นเองก็เป็นปัจจัยที่จะต้องติดตามกันในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับ มาตอนที่ในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคกันต่อเลยนะครับมาดูในส่วนของตัวดอลลาร์นะครับซึ่งดอลลาร์เนี่ยเป็นสกุลเงินในการซื้อขายทองคำนั่นเองนะครับผมล่าสุดดอลลาร์จะเห็นว่านะครับตอนนี้ปรับตัวอ่อนค่าลงใน time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับกราฟแดงๆแบบนี้ย่อลงแบบนี้นะครับแล้วก็มีหนำซ้ำเนี่ยหลุดเส้นค่าเฉลี่ย50 วันและ100 วันด้วยนะครับทำให้ดอลลาร์เป๋มานิดนึงก็อาจจะทำให้ในส่วนของตัว ราคาทองโลกนะครับ ไม่ย่อลงมากเท่าที่ควรนะครับจะเห็นว่าราคาทองโลกเมื่อเช้านี้นะครับก็ร่วงไปแตะอยู่แถวๆประมาณสัก 2,613 จากนั้นก็ rebound ขึ้นมาอย่างแข็งแกร่งเลยจนตอนนี้ก็อยู่แถวๆประมาณ 2,643 นะครับถือว่ามีการบวกขึ้นมาหรือ volume นะครับในฝั่ง buy ค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่ก็คือ key ที่ทำให้ ราคาทองโลกนะครับไม่ย่อลงลึกนั่นเองเพราะว่าดอลลาร์นะครับมีแนวโน้มอ่อนค่าลงชัดเจนนะครับมาดูในส่วนของค่าเงินบาทกันบ้างครับดอลลาร์ที่ปรับตัวร่วงแบบนี้อ่อนค่าจะทำให้ในส่วนของค่าเงินบาทนะครับแข็งค่านะครับเราก็จะเห็นว่าในส่วนของราคาทองในประเทศเนี่ยจะถูกกดดันนั่นเองนะครับจนล่าสุดในส่วนของราคาทองในประเทศเนี่ยก็ไปปรับตัวลงนะครับไปเหยียบแถวประมาณ 42,500 แล้วนะครับซึ่งถือว่านะครับก็ทำให้ในส่วนของราคาทองในประเทศเนี่ยมันถูกขึ้นนั่นเองนะครับตัดกลับมาดูในส่วนของภาพรวมราคาทองโลกนะครับหากเราดูในส่วนของภาพรวมใหญ่นะครับราคาทองโลกตอนนี้ยังอยู่ในทิศทาง พักฐานอยู่นะครับผมนะปรับตัวสะสมแรงนะครับเพื่อจะ เลือก direction ว่าจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ในสุดตอนนี้เองครับกราฟแท่งเทียนเห็นไหมครับว่า ตลอดทั้งสัปดาห์เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบประมาณ 2,607 นะครับถึง 2,665 นั่นคือทองเขาอยู่ในช่วงพักตัวหรือ sideway นะครับซึ่งเราจะมีแนวรับแนวต้านหลักๆเนี่ยนะครับให้พิจารณาอยู่ 2 แนวนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งแนวต้านเนี่ยนะครับ 2,655 2,665 ราคาทองคำต้องไปกลับไปยืนเหนือเส้นดังกล่าวนี้ให้ได้นะครับแล้วก็ ถ้าไปยืนได้เนี่ยนะครับ ขาขึ้นเนี่ยจะกลับมาได้เปรียบตลาดอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะโดยเป้าถัดไปเขาเนี่ยอย่างน้อยๆน่าจะไป test ประมาณแถว 2,685 นะครับในลำดับถัดไปนะครับแต่กลับกันนะหากคืนนี้ตัวเลข non-farm นะครับออกมาเป็นลบต่อทองนะครับผมนะฮะแน่นอนเราจึงคงมองแนวรับ 2,620 กับ 2,607 นะครับ2แนวนี้ก่อนนะราคาทองไทยก็น่าจะคำนวณอยู่แถวประมาณ 42,250 ถึง 42,100 บาทนะครับถ้าไม่หลุดเนี่ยเราอาจจะย่อบายได้แบบเมื่อเช้านะครับผมนะฮะ นะครับแต่ว่าถ้าทำทรงเหมือนว่ากับหลุดจะหลุดนะครับ 2,607 เนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นจุดพิจารณา cut loss นะครับแล้วก็เป้าหมายของเขาเนี่ยนะครับน่าจะไปแถวเส้นค่าเฉลี่ย100วันนะครับหรือแถวๆประมาณ 2,580 นะครับซึ่งราคาทองไทยจะอยู่แถวประมาณ 41,800 กว่าบาทถึง 41,900 กว่าบาทนะครับผมนะฮะแต่อย่างใดก็แล้วแต่นะครับต้องรอเขาหลุด 2,607 ลงมาก่อนนะถ้าไม่หลุดเลยก็ไม่มีโอกาสได้เห็นนะครับผมนะฮะแล้วก็ฝั่งที่จะปรับตัวขึ้นแน่นอนต้องรอให้เขาเบรก 2,655 ไปให้ได้ครับ 2,665 ได้ขาขึ้นเนี่ยจะกลับมาชัดเจนอีกครั้งโดยมีเป้าหมายถัดไปอย่างที่ผมบอกครับ 2,685 นะครับแล้วก็อย่างมากเนี่ย 2,720 นะครับคือไฮเก่าเนี่ยที่เขาไปทำไว้ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับผมนะถ้าแทงทะลุ 2,720 ไปได้อีกเนี่ยนะครับทรงขาขึ้นจะกลับมาแข็งแกร่งมากๆเลยในส่วนของราคาทองคำโลกนะครับแต่ถ้ายังไม่ผ่านนะครับแล้วก็ทำไฮนะครับที่ต่ำลงเรื่อยๆนะครับเขาจะสร้าง pattern ในรูปแบบขาลงนะครับในระยะต่อมานั่นเองนะครับนะฮะฉะนั้นเราต้องรอดูนะว่าในเดือนธันวาคมนี้นะครับจะมีแท่งไหนนะครับทะลุ 2,720 ไปได้หรือไม่นะครับถ้ายังไม่มีวี่แววรูปแบบขาลงจะมีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างสูงเลยนะครับแต่ถ้ามีไปแตะให้ชุ่มชวยหัวใจนะครับ 2,720 ทะลุขึ้นไปบ้างเนี่ยเราก็ยังมองว่าใน direction ข้างหน้านะครับปีหน้าก็อาจจะเป็นในทิศทางขาขึ้นต่อไปอย่างแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ ฉะนั้นกลยุทธ์นะครับตอนนี้นะครับจะให้พิจารณาในส่วนของตัวเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันตรงนี้สีเหลืองก่อนนะครับ หน้าที่สำคัญเขานะครับจะต้องกลับมายืนเหนือเส้นตรงนี้ให้ได้นะครับผมนะแล้วก็อาจจะมีการ confirm แท่งสีเขียวแท่งใหญ่ๆสักแท่งหนึ่งนะครับซึ่งจะหมายถึงว่านะครับ volume buy นะครับกลับเข้ามาในตลาดเพื่อที่เราจะมั่นใจได้ว่าเขาจะปรับตัวขึ้นต่อนั่นเองนะครับ โอเคเนาะ แต่ถ้าสัปดาห์นี้นะครับกราฟแท่งเทียนยังคงปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย 50 หรือแถวๆ 2,640 ราคาไทยแถวๆ 42,450 ถึง 500 เนี่ยนะครับถ้าไม่ผ่านโซนนี้นะโอกาสที่จะกลับตัวย่อลงไปเนี่ยก็ยังมีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่นะครับ 2,620 2,607 เนี่ยยังมีโอกาสให้เห็นแวบๆนะครับผมนะ ราคาทองไทยน่าจะแตะอยู่แถวๆประมาณ 42,100 นะครับแล้วก็จุดที่ระมัดระวังจุดหนึ่งก็คือถ้าหลุด 2,607 คือทรงไม่สวยแล้วนะครับผมนะฮะก็แนะนำให้ cut loss ซะนะครับผมแล้วก็อาจจะไปรอซื้อต่ำกว่า 2,607 นั่นก็อาจจะไปพิจารณาเข้าซื้อตรงเส้นค่าเฉลี่ย 100 วันในลำดับถัดไปที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับในรับต่อไปนั่นเองที่ 2,580 บาท2,580 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ โอเคเนาะ ตอนนี้นะครับ key หลักรอให้เขาเบรก2665 ไปให้ได้นะครับเพื่อรักษาเทรนขาขึ้นต่อไปนะครับแล้วก็ ฝั่ง buy รอหลุดแล้วกันนะถ้ามานะครับรอหลุด 2,607 แล้วกันนะครับ อาจจะเป็นพิจารณาฝั่งเข้าซื้ออีกรอบหนึ่ง นะครับตอนนี้กราฟนะครับ time frame ราย 4 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่ามี volume buy ขึ้นเข้ามาแข็งแกร่งนะครับแต่ว่าติดแนวต้านตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอก 2,640 2,663 ยังมีกลุ่ม cloud ขาลงเนี่ยทำหน้าที่เป็นแนวต้านไว้อยู่นะถ้ากราฟแท่งเทียนนะครับขึ้นไปยืนเหนือบน cloud มันไม่ได้นะครับก็ยังมองว่าฝั่ง sell ยังได้เปรียบตลาดอยู่นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่ากราฟแท่งเทียนนะครับในสัปดาห์หน้าพยายามแทงทะลุกลุ่มก้อนเมฆแบบนี้นะครับนั่นหมายความว่าฝั่ง buy เริ่มกลับมาได้เปรียบตลาดนั่นเอง นะครับผมนะระยะนี้เชียร์ให้เขาทะลุ 2663 ไปให้ได้ครับถ้าไม่แน่นอนก็ยังคงกลับมา sideway ใต้ก้อนเมฆอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง นะครับนี่ก็คือภาพรวม time frame ราย 4 ชั่วโมงที่ยังอยู่ในกรอบขาลงอยู่นั่นเองเพราะว่ากราฟแท่งเทียนยังคงเคลื่อนไหวใต้กลุ่มก้อนเมฆนะครับราย 1 ชั่วโมงนะครับมาดูกันนะครับ รายชั่วโมงแน่นอนก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับอย่างที่บอกก็ยังติดแนวต้านหลักๆที่ผมบอกนั่นแหละนะครับก็ cheer up ให้เขาขึ้นไปให้ได้แล้วกันหวังว่า Nonfarm คืนนี้นะครับก็ อาจจะหนุนทองเข้าไปได้บ้างแต่คาดการณ์นะมันออกมาเป็นลบต่อทองนะครับผมต้องไปดูกันอีกทีว่าตัวเลขหน้างานจะเป็นลบทองจริงไหมแต่ตอนนี้ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่นะครับเป็นลบต่อทองนะครับจริงไม่จริงไม่รู้ต้องมาดูกันที่ในช่วงเวลา สองทุ่มครึ่ง นะครับผมนะฮะ โอเคเนาะ โอเคครับ นี่ก็คือภาพรวมทางเทคนิคของราคาทองโลกครับ สุดท้ายนะครับนี่ก็คือ paper โดยสรุปเลยสำหรับกลยุทธ์การลงทุนทองคำโลกสัปดาห์หน้านะครับให้แนวรับอยู่แถว 2,620 ถึง 2,580 ครับแนวต้านนะครับ 2,663 ถ้าเบรกไปได้แน่นอน 2688 2720 มีโอกาสได้เห็นนะครับผมนี่ก็คือในส่วนของภาพรวมกลยุทธ์การลงทุนแนวรับแนวต้านที่ประมาณกันในช่วงของสัปดาห์หน้านะครับในส่วนของราคาทองไทยก็เช่นกันครับหากไปณแนวรับนะครับและแนวต้านดังกล่าวแล้วนะครับราคาทองไทยนะครับมีกรอบซื้ออยู่แถวๆ 42,300 ถึง 41,900 นะครับแนวขายจะอยู่แถวประมาณ 42,600 ถึง 43,100 บาทนะครับคีย์หลักอย่างที่ผมบอกครับแนวต้าน 2663 ต้องเบรกไปให้ได้เพื่อนะครับขาขึ้นจะกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะฝั่ง buy นะครับก็ไม่ควรหลุด 2,607 เลย ถ้าหลุด 2,607 แล้วแน่นอนเส้นค่าเฉลี่ยถัดไปที่ทำหน้าที่เป็นแนวรับจะอยู่แถวประมาณ 2,580 ราคาทองในประเทศนะครับต่ำสุดเนี่ยอาจจะเห็นแถวๆประมาณ 41,900 บาทนะครับนี่ก็คือภาพรวมนะครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับทองคำสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ครบถ้วนนะครับทั้งข่าวสารราคาทองคำข้อมูลทางเทคนิคต่างๆแล้วก็เนื้อหาโดยสรุปนะครับผมก็หวังว่าข้อมูลชุดนี้จะเป็นประโยชน์แก่นักลงทุนทุกท่านนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ